โอเคนะผมสวัสดีนักผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเบียร์ชนะกับเบียร์เดอเบียร์ซันกันเก่งของเดิรไฟแนลนั่นเองนะผมก็วันนี้มันอยู่กับสกินปืนนะครับลายลามกรนะผมอ่าเดี๋ยวให้ดูชัดนะครับนี่เลยครับผมโคตรเท่นะครับโอเควันนี้เราจะมาเล่นสกินนี้นะผมกับปืนนี้นะครับแล้วก็ในโหมดแรงนะผมไปลุยกันเลยดีกว่า let's go bro โอเคนะผมมาแล้วนะครับ เล t โอ้โหแบบเป็นปืนแบบมืดมืดครับผมช่วยทำแบบให้แบบสกินปืนมันเด่นออกมาเยอะกว่านี้ทีมั้ยครับมันดูมืดจังเลย อ้าวลุยกันครับผมทุกคนผมจะบอกว่าผมเล่นต okay. ัวแทงไม่เก่งนะแล้วผมก็ไม่ได้ชอบเล่นตัวแทงนะผมในที่กูเล่นนะเพราะว่าปืนไม่งสวยคือสกินปืนแนี้มันสวยนะผมก็เลยแบบ มาเล่นนะผมจริงๆผมไม่ได้แบบเล่นปืนตัวนี้เป็นหลักนะวัดวัดอะไรวะเนี่ยผมหาศัตรูไม่เจอครับอยู่ไหนวะเนี่ยถ้วคุณโดนอะไรยิงบ้างก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย้ย้ยโอ้เรป็นเ็ค้ ออไฟครับโอ้ไฟไฟไฟโอ้โหแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดเพื่อนโอ้ชูมผมเหรอถามจริง เอาลูกูตายอยู่ดิแบบมาเป็นกระสอบทรายบังให้เลยเมืบบ่อกี้โอ้ไปไปกู้เหอะจริงเอ้ได้เว้ยฟอกว้น อีซี่มันนี่ <c oughs> ไม่น่าจะอีซี่นะเราเป็นตัวแทงที่ทำหน้าที่ไม่เหมือนตัวแทงเท่าไหร่นะวั t มันไม่ร่วงลงมาอ๋อนี่วกัน่วงลงมาแล้วแล้วเพื่อกอูตายลยครับ เยี่ย yeah. โอ้ยผมโดนอะไรครับทำไมระเบิดมันเยอะจังครับอะไรเวะเนี่โยโคตรเยอะอ๋ เพื่อนระวังระเบิดแก๊สกูเองเฮ้ยล่ว,วงโอ้โอ้แก๊สแก๊สเต็มเลยครับทุกคน

โอ้ยย<อ>ิงไม่โดนเลยครับมันเป็นเพราะที่มันเป็นเพราะศูนย์กูหรืออะไรแล้วผมแบบมันเป็นเพราะศูนย์เล่มผมหรือว่าเป็นเพราะอะไรแน่ครับโอ้โหโอ้โห

โอชิตโอาชิตเออยยัแค่มากู้เราก็พร้อมยิงครับตอนนี้เฮ้ยเราได้เข้ารอบเฉยแล้ทุกคน เป็นไปได้ไงเว้ยสีแดงคงกำบัดนะทุกคนโอ้โหเดีือบต่างกันไม่เยอะเลยอะสีแดงคงกำบัดไปแล้วอะ <c oughs> ไปครับเข้าสู่ Knock Out round true รอบที่สองครับผมเอาเลยครับมากันเลยครับต่อกับรอบที่สองครับผมมืดมากสกินมืดมากแบบช่วยฉายแสงไฟ here. we go. The kingfish. The big splash. The high notes. And finally, the retros. Unleash our contestants. The sun is out in full force with excellent visibility in the arena. Uh oh. โอ้โหสูตรเลงแทบไม่มีความตรงเลยทุกคนโอ้โหตายหมดครับตายหมดแล้วกูโดนอะไรสแกนเจออเนี่ยใครเขาสแกนกูนเจอครับเดี๋ยวขอชุบก่อนนะถามจริงยังไม่เห็นวงไอที่เป็นวงวงเลยไอระเบิดระเบิดสแกนนะครับ มึงไม่รอดแล้วแหละเพื่อนเฮ้ระวังระเบิ่อนเ้ยเพื่อนเอาซะเสียวเลยโอเคเราต้องเฝ้าตังค์นะเพราะเราเป็นแทงเนาะโอ้ the big splash! Oh, the oh the the big splash are back in action! I are tuned into success, great steal! ถามจริงอ๋อคือผมต้องมาช่วยไหมอ่ะต้องช่วยเหรอ, RPG อรตายหมดหรือ,อยังสรุปแล้วเนี่ย The Kingfish currently have the catch of the day โอ้โหยิงไม่โดนเลยครับปืนยิงยากมากโอเค t h a n แทง,ทงคิวแทงค o วโดนทีมคิวครับลืมให้ทุกคนดูานล,ลายปืนเลยครับผมทุกคนเห็นลายปืนไหมครับลายปืนแบบว่ามันมันโชว์ปืนยังไงวนะเนี่ย แต่ก็เป็นสีทองๆครับมันมันก็ดีกว่าตัวออริจินอลหน่อยหนึ่งถ้าทุกคนเบื่อแบบว่าถ้าทุกคนเบื่อแบบตัวออริจินอลครับตัวต้นฉบับครับคือมันก็ดีกว่าหน่อยหนึ่งเฮ้ยดึงกวางโล่ให้เพื่อนคนระับตายเถออ๋อ แม่งไม่ตายเว้ยตายปะเนี่ยโอเคตายอยู่นะครับโอ้โหกูก็ตายด้วยโดนสองตีพร้อมกันเลยอ๋อยิงทิ้งได้มาแล้ว r p พีจีกูมาแล้ว โอ้โหยิงมันมากอรทุกคนยิงมันจัดเอาทุกคนดูดิแล้วมันมีเสียงแบบมีเสียงกระสุนที่มันเป็นเสียงสายพานกระสุนด้วยนะครับทุกคนลองฟังดูนะครับมันมีเสียงแบบเสียงสายพานกระสุนด้วยโคตรเฟี้ยนะวอะ เพื่อนเราว่างแบบว่างจนยืนเหล่าคอนแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเขาจะถอดใจกับการมาคู่วน,นี้แล้วนะเอาเฮ้ยเพื่อนติดแต้มเราสองหมื่แต่ก็อยังพิ่งวางใจครับผมบางทีสีชมพูมันอาจจะแบบกลับมานำอะไรอย่างงี้ไปไหนไปเอไห เราจะไปยังไงครับเอกเอาตัวเล็กก่อนนะโอ้ยยิงเออโอ้โหแม่งกูยิงไม่โดนเลยอะยิงยากมาก โอ,โอ้ยอีกกลางโลกกลางโลกไม่ทันโอเคเราวินอยู่นะครับ especially the retros. They'll come the next just as strong back in want to round. โอ้โหเราเข้าไปในรอบนี้ได้รอบสามได้เลยอะทุกคนไม่ธรรมดานะเพื่อนในทีมกูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอเคเรียบร้อยแล้วผมมาถึงน็อกเอาท์รอบที่สามครับรอบสามเอาเลยครับผมมาแล้วกับน็อกเอาท์รอบที่สามนะครับดูว่าเราจะเข้ารอบคัดเลือกหรือเปล่ารอบคัดเลือกรองแชมป์ The oh, ginsengs! The ultra-rares! And finally, the retros! And they are off! Who knows what's going to be lurking around the corners out there in the dark? Okay. Boom! Our contestants have a rather unique Not one is being jimmied by okay. the ultra-rares. Oh our first elimination. It's a just a nervous scout over here. Wow low everyone. Oh and a it's Gonna revive! Cover me Yeah. The jet setters will need to reboot. Team wiped. Yep, they're out of fuel for now. Cash out A. I'm diving in. The ultra to themselves. rares are make name looking for a โอ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยดิ่อนโอ้โหยิงจากระยะร้อยเมตรเราสามารถเข้าไปกู้ได้นะถ้าเราจะกู้นะครับแต่รอจังหวะดีๆก่อนแล้วกันนะเพราะถ้าเราจะกู้นะคือเราแค่ไปวางโล่แล้วก็แบบโถมันเข้าไปครับทุกคนคือมันทำได้นะครับ ชิวหลังชิวเหอโอ้ยมาดิโอ้โหดูโล่แม่ยังโกงอ่ะโล่กูโกงเหมือนกันมาดิ เราควรไปสปแตนบายที่อื่นนะรู้สึกว่าตัวนี้มันโดนมันโดนหลายตีเกินไปปลระเบิดแก้ปไปดีกว่าอ้อาฮะ โอเคเราได้นะัแบ้ไหมเพราะนั่เน,น,นี่ยถอยเลย yeah. เ,เ,เยี่ยเอาไงเพื่อนเราอยู่ข้างบนใช่ไหมระเบิดเจ็ดแหลมคุณเกือบโดนระเบิดเอาให้เพื่อนบบเยี่ยมนะครับ ตัวตึงกูแตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหจีเนียสจีเนียสเอ้ยกูตกนิฟเกิดแล้วตกรีบเกิดแล้วกูมาแล้วเพื่อน โอ้โแม่คตรเจ๋งอ่ะโอ้โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเก็บหมดเลยอะดูตี้ดิโคตรเจ๋งอะ

เฮ้ยทีมคิวเหรอเว้ยทีมคิวจริงครับไอ้ยเพื่อนโอ้โหไม่ไมไนม่า <c oughs> ไ,ไ,ได้เลยครับทุกคน Team beat clash. เอาละโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแบบทากชอบใจชอบใจรืมกดต,ติดต่องดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นการจัดการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคไปแล้วผมก็สกินปืนสวยมากครับชอบมากโอเคถูกใจโอเคนะผมไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับพาร์ทหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า